เอาพี่แอลลมอะไรถึงพัดพี่มาได้ถึงที่นี่ล่ะคะทำไมไม่โทรมาบอกเพียวจะได้ลงไปรับ อยากจะทำอะไรก็เชิญเลยนะคะเพียวไม่โกรธหรอกเพราะตอนนี้เพียวกำลังมีความสุขมาก
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะใช้วิธีการระยำแบบนี้มาทำลายแทน
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพียวกำลังเล่นกับคนประเภทไหนถ้าดีมาก็ดีไปถ้าระยำมาก็ระยำกลับ
คนที่ระยำไม่ใช่ฉันแต่เป็นเธอ ดู เธอไม่ได้ทำลายแทนแค่คนเดียวนะ เธอยังทำลายชีวิตคนอื่นด้วย แทนที่เธอจะรู้สึกผิดบ้างนะ แต่เธอกลับมานั่งยิ้มมีความสุขของคุณสิอะไรระยำเท่านั้นจะทำได้แบบนี้
พี่แอลคะ พี่แอลจะพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะเพราะเพียวไม่ได้บังคับให้พระเอกเบอร์หนึ่งของพี่ขับรถชนคนตาย
แต่เธอเป็นคนบอกให้ไอ้เฮียซวยหน้ากากระยำขับรถไล่ตามแทนเรื่องมันถึงได้เป็นแบบนี้
พี่แอลอย่าลืมสิคะแทนเมาแล้วขับต่อให้ไม่มีใครตามมันก็ต้องขับรถไปชนอะไรสักอย่างตาย เพียวแค่หวังดีไงคะเพียวแค่บอกนักข่าวว่าพระเอกเบอร์หนึ่งของพี่ขับรถชนคนตายข่าวจะได้ถึงหูประชาชนไวขึ้นไงคะ
เธอทำแบบเนี้ย เธอคิดว่าเธอจะได้อะไรเพียว
ให้ความสะใจไงคะ